เฮาสิขึ้นเปิ้นนี่แหละ เพราะว่ายังบ่มีไผเคยเลาะ แล้วสิไปแจกกระฮอกแหน่ยามแลงๆ นี่ โอ้ย กินหลายๆ เด้อ มื้อบ่ได้แต่บ่หมานดอกพี่น้องเอ้ย คันมื้อหมานได้จังแม่นได้ ล้นถาเพิ่น
คือมือทางนั้น ทางเขาลงมาทางนั้น มันมาอยู่บ้านนะ บ้านห้าหกหลัง มันคือยามหมากแตงแค่นี้ ยามนี่โห
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย หากะขึ้นมาฮอดภู มากับลูกพี่เพิ่นสองคนคือเก่า ชุดก่อนนี่ลงไปก็บ่ได้หยัง ยังบ่หลาบ มาอีกชุดนี่ มาจนมันได้พุ้นแหละ กำลังสิพากันกาเกียมไปหาลัดแหละ เพิ่นสิขึ้นทางเทิงแล้วเฮาสิไปทางพุ้น ลืมจัง
ใช่คือ
เออ
โอ้โห ตามทางมันขี้ตมมันเลิกนั่นนะ เปิดเกิบ
เปียกได้ตกน้ำพอกะ
ใส่อีแตะ
พุ้นเฮาสิเลาะไปทางเปิ้นตัวนี้ พุ้นแหละจุดซุมออกมา โอ้ ไกลเติบ เห็นแต่หลังคาสีแดงๆ อ่ะ จักถาเบิ่งนำกัน มื้อนี้เป็นแนวใด สิจ้ำแจ่วอีกบ่จักมื้อนี้ คือสิบ่จ้ำดอก มาไกลเติบเด้นี่เด้
นี่มันหั่งของเรา
โต รอดอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ฝนตกมื้อแลงนี่ นอนเถียงไฮ่เขา ตาวัดพอแต่กลุ่มอยู่สองคนมัดไปทางนี้ มันขาดแล้ว เจ้าของเขาบ่ได้มาดนเลย สงสัยพวก อ่ะ ไปลัดแลงบ่พี่น้อง จังถ่าเบิ่งถ่าติดตามนำกัน เป็นจั่งใด ลูกพี่เพิ่นไปแล้ว เฮาสิขึ้นเปิ้นนี่แหละ เพราะว่ายังบ่มีไผเคยเลาะ แล้วสิไปแจกกระฮอกแหน่ยามแลงๆ นี่ ผานี่ฝนตกแฮงนี่ หาหม่องปบโลดเด้อพี่น้องเอ้ย คือเป็นห้อยๆ เลย ห้อยก้นนี่พี่น้องเอ้ย หรือห้อยน้ำไหลบ่ จะขึ้นไปในป่านี่ จะว่าน้ำห้วยเต็มบ่จักนี่ 3 โมงครึ่ง 4 โมงยังเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยเลาะๆ ไปตามเปิดนี่ โอ้เป็นตามีปลาเด้ใสๆ น้ำใสกัน แต่อันตรายปีนน้ำนี่แหละ มื่น เอาสายไปเลย มันสิไปจอดกับหวยตัวเฮาใส่กลับหรือเฮาเลาะสุดก่อนๆ พู้น งามคักเด้อพี่น้องแถวนี้ ดอกบักยางบ่อยู่ หน่วยเหลืองๆมึงย่างไปเบิ่งก่อน แล้วสิกลับคืนมาทางพี่ ไปทางนี้ สัตว์ไปเปิดนี่เลย ทุกรอบ บ่ตอบพี่น้อง บ่อนเจียกคักเลย มันมองตอบ นายพรานยิงแล้ว เงียบย่างต่ออีกคนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไคแน่แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย มันคือสิแดดเด้อแล้วมันแจ้งแนวนี้ จักหมากอีหยังเป็นแดงๆอยู่ สิเลาะๆไปเบิ่งก่อน หากสิได้กระฮอกบ่กินหมากอันนี้ เจียกระฮอกก็บ่เห็นกระฮอกเข้า มันเลยว่ามันตอบหั้นนะ หมากอันนี้ มันออกสีหวานๆเด้พี่น้อง กินได้อยู่หมากอันนี้ แต่ว่าสัตว์บ่สู่กิน ป๊าดโธ่ มาตัดไม้ กะย้อนสัตว์สาวาสิ่งก็ปบไปแล้ว หลายเป็นหลายหมากอันนี้ กะบ่เห็นฮอยมันกิน บ่เห็นฮอยสัตว์กิน โอ้ย กกบักยางก็บ่เห็นทางนี้ สิเลาะลงลุ่ม ไปตามเจยๆตัวนี้ ขึ้นมาโคกๆนี่คือสิบ่มีอีสังแหละ โอ้ย มาบ่ทันบักยางพี่น้องเอ้ย มันตัดไม้เลย หางเขา มาบ่ทันบักยาง ฮอยสัตว์กินบักหลายๆหนึ่ง กกมันต่ำๆนี่ แม่นเบิดแถวลุ่มนี่ โอ้ เบิดยามมันก่อน ฮะ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้องเอ้ย ป้า เป็นตาเด้อ นี่เด้อ แถวนี้ บ่เห็นอิหยังผ่านหน้าจักโต มันน่าจะแม่นไฮ่เขา เลาะไปตามทางก่อน มันเป็นสันภู บ่ฮู้มันฮอดไส ได้ยินแต่เสียงนกฮ้องทางหน้า ค่อยเลาะๆ ไปก่อนพี่น้องเอ้ย บ่อนงามขนาด บ่มีหยังตอบ โอ้ย มันล้มพี่น้องเอ้ย เงียบกริบ มันล้มเนี่ย เลาะกลับก่อนพี่น้องเอ้ย มาสุดป่าแล้ว จนฮอดลงอันนี้ห้วยลงไฮ่เขาแล้ว บ่เห็นหยัง ป้า บ่อนนี่งามขนาด ทำเลมัน นกหนูก็บ่เห็น เลาะมาไกลเติบอีหลีเลาะ เฮาสิค่อยเลาะกลับก่อน บางเทื่อเจอตอนแลงๆ ย่านว่ามันเข้ามาฮังมาหยังมัน บ่เห็นอีสังจักติ งึดงึดงึด สิเลาะไปทางปืนเทิง บ่ฮู้ว่ามันสิสอดไส แต่งึดแต่เงาะอัศจรรย์ มาพ้อเถียงไข่ให้เขา ป้ากว้างอีหลี สุดแสงหูแสงตา เลาะทางนี้ก่อน แล้วจั่งไปเข้าทางหน้าพุ้น เพราะมันสอดกัน คันไปทางพุ้นแหละ ไปหม่องเฮามาสุดก่อน อันนี้ลงทางนี้ มันหลายแยก มืดๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่เสียงนกกระแซว หาเข้าใกล้บ่ได้จะดีนกกระแซว โอ้ เลาะมาเห็นหมากอันนี้พี่น้องเอ้ย จักหมากหยัง หมากเหลืองๆ นี่นะ มากินหลายๆ เด้อนี่ ฮอยแข้วกัด ใหม่ๆ เลยนี่ กกมันก็จะเป็นกกนี่ แต่ว่าหมากมันจะยังบ่ตอนนั้น มาเบิ่งสังเกตมันก่อน งานั้นมันกินเต็มเลย คือบ่เห็นหมาก จักว่าหมากเบิดแล้วบ่จัก คันมีหมากแล้วสินั่งพก ลองนั่งๆ ก่อนพี่น้อง หมากยังอยู่แต่บ่หลาย พุ้นกกมัน นั่งก่อนประมาณ 30 นาที บางเทื่อมันเข้า เพราะบ่อนพักเฮาอยู่ลุ่มนี่โลด เฝ้าหน่อยหนึ่งแล้วบ่เห็นพี่น้องเอ้ย หมากมันกินจนจะเบิดแล้ว ยังประมาณ 10 กว่าหมากบ่ฮอดซ้ำ ได้ยินเสียงไก่กระตาก เฮาก็เลยลงมาทางพุ้น หม่องเฮาพักพุ้น สิไปฟังๆ มันก่อน แล้วสิเข้าไปจอบเบิ่ง โอ้ สิบ่ได้หาฟันปลากินแถวนี้บ่ เป็นแนวนี้ ปลาก็บ่เห็นเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกใหม่จัง โอ้ย ช่วงนี้คือหากินบ่หมานหวา เฮาโลดสายพกหมากไฮ ผัดมาเลาะนี่ก็ยากๆ ยามนี้มันก็ยากแน่ สัตว์บ่กินหมากไม้ นี่ก็มันก็หมากไม้หลาย โอ้ มันไม่อยู่ จะมาฟังเสียงไก่ขัน ไก่กระตากมันจะขึ้นคอน เข้าไปผู้สุดสายแต่ผู้ มืดงอบ่เห็นหยัง โอ้ย ไก่กระตากคือสิเปลืองนั่น แล้วจะคอยรอไป เสียงหยัง ฝนก็จะบ่ตกดีมาแล้ว โอ้ย กินน้ำก่อน จะฟังเสียงมันคักแล้วจึงสิไป ได้ยินเสียงนายพรานเพิ่นไอ2 บาท 3 บาททางนั้นพอรอลงทางลม เสียงไก่ดีพี่น้องเอ้ย แซวๆอยู่ เราจะคอยละลอไปก่อน มันอยู่ให้เก่าเขา โอ้ย เงียบพี่น้องเลย กระตากกระตากอยู่จนสนนี่ ฮัลโหลมาจะพูด ค่อยๆมาได้ยินเสียงหมดแล้ว เงียบกิ๊บไปโอ้ย โอ้ยบ่มานบ่มานพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินนี่โอ้ยยามฝนนี่บ่มานเลยดิ หมากไม้มันก็เริ่มบ่ยังมีเลย ไปเจอกกผัดบ่มีโตกินนะ รอกลับก่อนไปทางฟืนทางไฟถาในผ่านก่อน จากเพิ่นมานเดี๋ยวบ่ดอกหากได้ยินเสียงเพิ่นยิงอยู่ 2-3 บาทนี่แหละทางฝั่ง เห็นนกเป้าบินผ่านคิดว่ากกบักไฮตัวนั้นเป็น บ่เป็น กกนี้ก็บ่เป็น คันเจอกกบักไฮยังว่าพอได้ยิงยามเช้า นกเป้านกหยังกะ อันนี้มันบ่เป็น แต่มันเป็นยามใด งามไปเด้กกบักไฮนั่น กกหนึ่ง แล้วก็อยู่หั่นกกหนึ่ง ไฮ่เขากำลังงาม เถียงอยู่พุ้น เจ้าของคือสิเมือแล้วแหละ เมื่อเว็นนี่เฮาว่าสิมาจอดรถอยู่นี่ อยู่เถียงนี่ เห็นเจ้าของเขานอนอยู่ก็เลยกลับคืน พากันกลับไปอยู่บ่อนเถียงนั่น บ่อนเพิ่นโพน โอ้ ลมเด้อพี่น้องเอ้ย ดังไฟถ่าเพิ่นคือเก่า บางเทื่อเพิ่นมานพี่น้องเอ้ย โอ้ เถียงมันบ่มีไม้ใหญ่ ดังถ่าเพิ่น ซ้ำไฟติด เป็นสิลมๆ เด้อ เพราะว่ามันเฮาอยู่สูงเด้อนี่แหละ โอ้ แสงไฟทางเพิ่นแม่นจุดสุมพี่น้องเอ้ย ไกลเติบจนสุดสายตา เสียงนกเสียงหนูก็เงียบ หากินยามนี่บ่หมานพี่น้องเอ้ย ยอมรับ สิได้เปลี่ยนทางแหละจักหน่อยนี่ สิพาพี่พาน้องไปหาเลาะหยอกผู้แสผู้สาวก่อน ช่วงหน้าฝนนี่ เพราะว่าขึ้นมาสามสี่เทื่อแล้ว บ่หมานพี่น้องเอ้ย บ่ได้ สิว่าหลาบก็บ่หลาบ แต่ว่าพักผ่อนน่ะนะ จักช่วงหนึ่ง ถ้าว่ามีบ่อนคักๆ อีกสักแหน่กะจั่งสิไปใหม่ พาพี่พาน้องไปหาเปลี่ยนบรรยากาศหยอกผู้สาวก่อน นายพรานยิงพี่น้อง ใกล้ๆ แคมป์นี่สงสัย ยิงหยังดี โอ้ย ยอม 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 สิเอาซ้ำกินก็ยังบ่ได้ นกหนูปูปีก คันได้นกได้หนูพอได้มาปิ้งมาจี่กันยังไคพี่น้องเอ้ย ซีเวแบบนี้นี่ ห้วย จักสิว่าคือกันเด้ มีแต่จี่ข้าวเท่านั้นแหละ โอ้ ลมเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย คิดว่าตาหนู แม่นซะบ่ เอ้า ปลดก่อนพี่น้องเอ้ย แต่นายพรานเพิ่นหมาน สิเมี้ยนเพิ่นซะได้นี่เด้ ปิ้งกินตำแจ่วนี่ก็ฮอดแล้วยอด ต่อแถวให้กับพี่นะ โอ้ ไฟเพิ่นมาเลย โอ้ กลับขึ้นหาเพิ่นก่อน นายพรานเพิ่นมาแว่หม่องหนึ่ง จักเพิ่นแว่อีสัง ผิงไฟว่า เออ เพราะว่าเฮาเลาะอยู่ เพิ่นเห็นเพิ่นกายเถียง นี่พี่น้อง เออ เพิ่นเอาแว่เอาบางมาให้ <laughs> โอ้ บางแดงบางน้อยพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ปิ้งอันนี้นี่แหละกินนี่มื้อแลงนี่ ผู้แสงไฟเพิ่นยังวับๆ อยู่ทางนั้นพุ้น ไฟขึ้นไปห้วยตัวนี้เลาะขึ้นไป เอาไปลองหนึ่งก็เห็นแต่เขียดตะปาดนั่นแหละ ก็เลยปบเอามันจ้ะ โอ้ย เอา อันนี้บางเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปิ้งบางบ่เลยจะได้กินบางตัวเดียวนี่ สิลาบสิก้อยก็บ่เป็นที่อยู่ผูนี่ตัวเดียวหนึ่ง เบิ่ง ลนไฟอีสังไว้ก่อน ถ้าเพิ่นมาแล้วจั่งว่ากัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อบ่ได้เดี๋ยวบ่หมานดอกพี่น้องเอ้ย คันมื้อหมานเดี๋ยวจั่งแม่นได้ ลนถ้าเพิ่น บางตัวเดียวให้เสร็จแนวใดกินเนาะ ปั้นข้าวแล้วพักผ่อนหน่อยหนึ่งก็สิไปหาเลาะก้านก่อน บางเทื่อได้หนูได้หยัง พอได้เมือปิ้งเมือจี่ บ่เป็นได้แนวนี้เด้ เจียกะฮ้องยามแลงเนี่ยแม่นมันบ่เข้าบ่หรือจั่งใด เฮาสิลองเบิ่งมื้ออื่นเช้าอีก บางเทื่อสิเลาะไปทางเก่า นะพี่น้องเอ้ย ปิ้งบางค้างไว้นี่แหละ ยามนายพรานเพิ่นมา พอดีสิเฮ็ดแนวใดบ่มีอาหาร เยีย แม่นยังคือบ่ไปจักผักตอกผักติ๋วนี่
อ๋อ คือว่าสิแกง
เปลี่ยนเมนูแปะปิ้งมื้อนี้ <laughs> ปิ้งสดน้ำ บ่เห็นอีสังบ่ ป้า ตั๊กแตนคือตัวใหญ่แท้
กระเทิน
ได้อยู่ใช่
มันต้นตัวนี้
เออ พอได้ยินเสียงไก่ขัน นำไก่ ลงล่างห้อง เงียบกิ๊บเลย โอ้
ขันนี่ตัวหนึ่ง ขันค่อยตัวน้อยไก่ นำห้อยฟานอยู่ไฮ่ก็ โอ้ มันเที่ยวเขาเที่ยว
นกเพิ่นจับเอา จับเอาบ่นี่นะ
ตั๊กแตนนี่
บ่ อันนี้นี่
จับเอา
เอา ปิ้งใส่กัน ไข่บ่ บ่ได้ไข่ติตั๊กแตนนะ
หืม
บ่ได้ไข่บ่ตั๊กแตนนะ
หืม
บ่แม่นยามมันเนาะ
เห็นตะลงไปก็ได้ยินเสียงปึ้มบาดนี้เนาะ ไก่คือเฮ็ดแต่ว่าทีเด้เนาะ
คักก็ดีเฮ้ย บ่อนมันน่ะ
ฮะ
คักดีบ่อน บอกบ่มี บ่ตอบบ่แตบซะ หาเห็นอยู่ในห้วยมันกินบักหยอกบักยางแต่เก่านะ ข้อยก็แปลกอยู่ ยามเช้าจักสิเลาะทางใด เลาะบ่อนเก่าบ่ ข้อยเลาะจนสุดพุ้นได้ ไปฮอดไฮ่บ่อนเทิงแล้วกะ
สายนี่ใช้ห้วยนี่เลาะใช้ห้วยลงไปดิ
เลาะสายห้วยนะ บ่ บ่ได้เลาะ เลาะเปิ้นเทิง
มันฮ้องกะฮอก มันฮ้องบาท บาทหนึ่ง 2 บาท มาเปิดเสียงใช้ แล่นตรัดเข้ามาหา เอาเด้อ
เออ มันฮ้อง ก็เห็นมันฮ้องสบายอยู่ เขียดอยู่ต่อ
ผ้า
โอ้ย
เขาฮ้อนๆ กับลูกกับเมียบ่คัก
เอา เอา คืออยู่บ่แนวนี้
เขือ
มาพี่น้องมา โอ้ย ปิ้งบาง ปิ้งนกน้อย แจ่วบักเผ็ด
อาหารเบิดบ่
เก็บบักเขือมาไว้ว่าสิลาบกะฮอก แกงกะฮอกว่ะ เอา กินข้าวกินน้ำแล้วหน่อยหนึ่งพักผ่อน เดี๋ยวสิไปหาเลาะกาด บางเทื่อได้นกได้หนู พอได้เมือ อ๋อ เมือปิ้งอยู่บ้านอยู่เฮือนพุ้นแหละ
ปากเองยังบ่กุ้ม เพื่อลูกเพื่อเมีย โอ้ย
อันนี้ไม่แห้ง ไม่มีน้ำเย็นกิน
ขาดน้ำเย็นบ่ได้บ่
เขาเมื่อนะ มาถึง
เขาเมือทางนั้น บ้านทางเขาลงมาทางนั้น มันมาอยู่บ้านนะ บ้านห้าหกหลัง
เออ มันไกลกันบ่นี่ เอาละ มันก็พลอยแล้วมัน
ຈັກກົກໃດບາດ ຊິໄປເອົາມື້ອື່ນຈັກກົກໃດ.
ແຊບເລີຍນີ້ແຫຼະ ມະເຂືອນີ້. ຄ່ອຍແນ່ເລີຍຈ້ະ. ນອນກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນພັກຜ່ອນ ຕົດໃສ່ກັນມາໜຶ່ງນີ້ ໝິນໝູໝິນ.
ເວລານອນນຳເມຍປວດຕົດກໍຊຽນ ຊຽນ ຊຽນກົ້ນກັນແລ້ວ ຊຽນ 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 ຊຽນ
ແລ້ວກໍຜ້າຫົ່ມປົກຢູ່ບໍ່.
<laughs>
ພັກຜ່ອນຈັກໜ່ອຍ ຕື່ນກິນກາເຟແລ້ວກໍຊິໄປການປະມານ 10 ໂມງ 11 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ.
ເລາະຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ
ເລາະທາງໃດ?
ໃຫ້ຟານມັນທ່ຽວຫຼາຍເລີຍ.
ຊິເລາະໝ່ອງທາງຈະໄປນີ້. ແຕ່ວ່າແຕ່ພໍໜູ ບອກໜູຫວາຍ ບໍ່ມີໄດ້ໜູຫວາຍຍາມນີ້ເນາະ.
ອອກແລ້ວນີ້.
ໂອ້ຍ ຫາຢູ່ຫາກິນບາດໝານກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມື້
ບາດບໍ່ໝານກໍເຊເວ.
ຫາລັດກະຮອກເຊົ້າ.